สถานีต่อไป ซอยเจริญรัถ 30 โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ ซอยเจริญรัถ 30
สารไอคอนนะครับ
หลังแยกเจริญรัถ กุหลาบตรงข้ามศาลเจ้าแซ่หลี สถานีต่อไป ไปรษณีย์สำเร็ง โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ ตรงข้ามโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า กรมแพทย์ทหารเรือ สถานีต่อไป ตรงข้ามโรงแก้ว โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ ตรงข้ามโรงแก้ว
นะครับพี่น้องซีเทศต่างเทศนะครับพี่น้อง มื้อเที่ยงนี่ก็มีเท่านี้แหละครับพี่น้องจริงมันต้องเป็นข้าวเหนียวนะครับพี่น้อง มาทานข้าวกันนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็มีไข่คั่วนะคะพี่น้อง คั่วใส่พริกป่นใส่ชูรสใส่น้ำปลาแค่นี้ค่ะพี่น้องใส่น้ำมันน้อยนึง ก็มีตำถั่วนะครับพี่น้องตำถั่วไม่มีอะไรใส่ใส่แต่มะนาวใส่แต่ชูรส มะเขือเทศน้ำตาลน้ำปลาแค่นี้พี่น้อง ผักเขาเครื่องเคียงก็มีนะพี่น้องมีแค่นั้นแหละ มีผักกาดขาวมีไอ้นี่ด้วยนะพี่น้องชอบกิน ขิงอ่อนมันเหี่ยวหมดแล้วจะเน่าเลยไม่เอาเลยเนี่ยแล้วก็มีมะเขือด้วยนะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเทศต่างเทศทานข้าวกันนะครับพี่น้องมื้อเที่ยงก็มีเท่านี้แหละค่ะ ทานกับข้าวไรเบอรี่จริงๆต้องมีข้าวเหนียวจิ้มกับไข่คั่วจะเข้ากันเลยเนาะตำถั่วนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าไม่ได้ไปซื้อค่ะพี่น้องก็ทานอันนี้เท่าที่มีนะพี่น้องเนาะ มาค่ะพี่น้อง พี่น้องท่านใดที่ว่ามาแล้วก็ตอบช้าขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องแต่ไปแน่นอนนะคะพี่น้อง ทานข้าวด้วยกันค่ะ ผักคั่วเลย ตำถั่ว ชอบกินมะเขือเทศใส่มะเขือเทศเยอะพี่น้อง ตำถั่วเขา ปูเปือก็ไม่มีหรอกพี่น้อง ทานเท่าที่มีนะพี่น้องเนาะ ใส่มะเขือเทศเยอะเลยพี่น้องไม่มี กุ้งมีปูมีปลาเลยพี่น้อง มีปูมีกุ้งเลยพี่น้องไม่ได้ไปตลาด แมลงวีพี่น้องบินมา ต้องตอม ไข่คั่วแห้งๆพี่น้องอร่อย แซ่บพี่น้อง โอ้แต่ทานข้าวเหนียวยิงเข้ากันเนาะพี่น้องไข่คั่วเนาะ เปลือกมะนาวเอาออกก่อนพี่น้องนี่ไปทางนี้ก่อน เปลือกมะนาว มีข้าวเหนียวมีขนมจีนยิ่งแซ่บนะพี่น้องนะ มันหิวพี่น้องทานอะไรก็ทานเถอะตอนนี้ <laughs> ไม่ได้ไปตลาด เอาพริกทิ้งก่อนน้อง ใส่พริกได้5 เม็ดนะ พริกอ่อน ดูหนาว ขิงด้วย กระเท้า ตั้งแต่ไปได้เลยพี่น้อง ผมจากตู้เย็นเน่าเลยไม่เน่าเลย เผ็ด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  แต่ว่าไข่คั่วอร่อยนะพี่น้อง ใส่น้ำมันนิดเดียวคั่วให้มันแห้งนะพี่น้องใส่ชูรสใส่พริกป่นใส่น้ำปลาแค่นี้ พริกไทยไม่ได้ใส่ลืมใส่ จริงต้องมีต้นหอมมาโรยนะพี่น้องอร่อยกันนะอีก ตู้เย็นไม่มีอะไรเลยไม่ไปตลาด วันนี้ดีขึ้นหน่อยนะพี่น้องได้นอนอิ่ม ทำงานก็เลิกดึก ไปแต่เช้า ไม่ดึกเลิกงานเนาะ 2 ทุ่มเนาะ ถึงบ้านงานบ้านอีกอะทำงานบ้านอีกพี่น้องเอ้ย ตอบ YouTube พี่น้องอีก โอ้โหมาราธอน ไหนที่ไปช้าขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อจะไปแน่นอน กราบขออภัยด้วยนะพี่น้องทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะพี่น้องขอบพระคุณมากนะคะ เสร็จหลายพี่น้องปิดทิ้ง มะเขือ2 วันนี้พี่น้องมันแหล่แล้ว ซื้อมา2 วันเอง เสียแล้วพี่น้องเอ้ยเสียดาย มีแต่อ่อนด้วยนะ มันต้องกินกับน้ำพริกปลาทูนะพี่น้องเนาะโอ้ยอร่อยเนาะ กินกับตำถั่วนี่แหละ เกลือไม่ต้องอ่อนแซ่บหลายพี่น้อง ประเทศ แก้วน้ำ ไปหาน้ำเย็นมากินก่อนพี่น้อง โอ้ฝนตกอีก หลากหลาย เผ็ดพี่น้อง กินน้ำเย็นก่อน เผ็ดหลายเลยพี่น้อง กินน้ำเย็นกินน้ำเย็นพี่น้อง ขวดน้ำ เผ็ดหลายด้วยพี่น้อง แต่อร่อยนะพี่น้องโอ้ยนี่จะมีปูนะพี่น้องเนาะ มีปูมีกุ้งสดนะพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยเนาะ มีข้าวเหนียวขนมจีนเนาะป๊าด <laughs> มีคำสีว่าวเนาะพี่น้องเนาะ เขือ ใส่พริกก็เยอะ จนแต่โต๊ะนี่แหละ ตำถั่วนี่แซ่บอีหลีได้พี่น้อง แซ่บเวลาเราหิวข้าวพี่น้องเที่ยงแล้ว ไข่คั่วเลย ลองทำดูนะ อร่อยมากต้องโรยพริกไทยนิดนึง คั่วใส่แค่น้ำมันนิดเดียวใส่ชูรสใส่น้ำปลาแค่นี้เลยพี่น้อง อร่อยที่มีต้นหอมโรยใส่โว้ ต้องคั่วแห้งนะพี่น้องกินข้าวเหนียวโว้สุดยอดเลย อาหารจานด่วนนะพี่น้อง เพื่อนๆอยู่ต่างประเทศ ว่าเลิกงานมาไม่มีอะไรทานพี่น้องลองทำดูนะคั่วไข่ ใส่พริกป่นใส่ ชูรสใส่น้ำปลา คั่วแห้งหน่อยนึง จิ้มข้าวเหนียวด้วยพี่น้องแซ่บ ไม่มีข้าวเหนียวแล้วก็เอาข้าวเจ้าเลยพี่น้อง ง่ายๆไว้หายหิวพี่น้องเนาะ ทานไปก่อน เผ็ดอีเลยพี่น้อง ชัดขาว ซื้อมาหลายวันแล้วพี่น้องก็ทนนะ จิ้มนี้เลย จิ้มน้ำมันน้ำมะเขือเทศนะเนี่ย เขือเทศลูกใหญ่ ถ้าคลิปยาวพี่น้องจะดูเท่าไหนก็แล้วแต่พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ ดูแค่ไหนก็ดูแค่นั้นนะพี่น้องเนาะ เวลาชั่วโมงสร้างรายได้ไม่ผ่านก็ต้องทำคลิปยาวหน่อยพี่น้อง บ้านติดถนนเสียวขายของพี่น้อง ขายของ รถขายของ ค่ะไลเบอรี่ ฝนไม่ตกหลายวันแล้วร้อนพี่น้อง วงเวียนใหญ่ฝนไม่ค่อยตกเลยพี่น้องที่อื่นเขาตกดีดี รอบๆนอกนะมืดมืดเลยนะพี่น้องเวียนใหญ่ไม่ตกแปลกจัง อิ่มนี่ท่านเนี่ยพี่น้อง เผ็ดเผ็ดกินน้ำเย็นก็หายเผ็ดนะพี่น้องเนาะ มันเผ็ดจัด ไม่เผ็ดไอ้ขิงอ่อนหรือเปล่า ถ้าจะเข็ดขิงอ่อนมากกว่านะพี่น้องเนาะ หมดจานเลยนะพี่น้อง แซ่บหลายนะพี่น้องเนาะ ก็จะไปแล้วครับพี่น้อง ฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับพี่น้อง จะได้มีกำลังใจทำ EP หน้าต่อไปนะคะ ขอให้พี่น้องในประเทศต่างประเทศสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะพี่น้อง ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ